สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero วาไรตี้กีฬาที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้ล่ะครับที่เขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ และประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดอดีตนักกรีฑาทีมชาติไทย ซึ่งเป็นแชมป์ซีเกมในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สิบแปด ที่ประเทศไทย คว้ามา สอง เหรียญทองในการแข่งขัน แปดร้อย เมตร กับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร นักกีฬาคนที่ผมกำลังกล่าวถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือนาวาอากาศโทเชือนศรีจุดานุ ไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจเขาได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ Friendly Design สัญลักษณ์ความห่วงใยจากปตท น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริงอิงออน สถาบันการพละศึกษา พละศึกษาและกีฬา พัฒนาคนพัฒนาชาติ พรีเมียร์ตะกร้อไทย เล่นสนุก เล่นได้นาน ทนทาน มั่นใจ ทิพยประกันภัย ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นาวาอากาศโทเชือนศรีจุดานุ ชื่อนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นชื่อที่คนไทยที่ชอบดูกรีฑาคุ้นชื่อแล้วก็ติดหูอยู่นาน เพราะว่าถือว่าเป็นนักวิ่งที่ประสบความสำเร็จในการคว้าเหรียญทองให้กับประเทศไทยมากมายเหลือเกินนะครับ ย้อนถามไปนิดนึงนะครับ คุณเชือนนี่เป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
เป็นคนสุรินทร์ครับโดยกำเนิด
แล้วก็มีพี่น้องกี่คนฮะ
มีพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคนครับ
มีใครไหมในครอบครัวที่เป็นนักกีฬา
ในครอบครัวทั้งหมดไม่มีครับแล้วก็เป็นคนเดียวที่ที่ที่
ฮะ ที่เล่นกีฬา
ที่ได้เรียนแล้วก็เล่นกีฬาด้วยครับ
อ๋อตอนตอนสมัยที่เด็กมาจากครอบครัวที่ค่อนข้างลำบากด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจทำให้เรานึกชอบการเล่นกรีฑาขึ้นมา
เขาเรียกว่าช่วงเหมือนช่วงที่ที่เราอาจจะ เปลี่ยนเปลี่ยนจุดเปลี่ยนของเราก็ได้เมื่อตอนตอนจบป หก ครับพอจบป หก เสร็จถามว่าตัวเองได้เรียนไหมตัวเองก็ไม่ได้เรียนครับ
ไม่ได้เรียน
ครับ ประมาณ ไม่ได้สอบไม่ได้ต่อโรงเรียนอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า
ครับครับ
พ่อแม่ไม่มีไม่มีทุนที่จะเรียนไปทำนาเก็บไปทำ รับจ้างทั่วทั่วไป ที่เรา
แลกเป็นเงินมา
ได้เป็นเงินมาแล้วก็
อืม
ให้เพื่อน
ฮะ
ไปถามพ่อว่าผมอยากเรียน
อยากจะเรียนหนังสือ
อืมอยากจะเรียนหนังสือ
แล้วพ่อว่าไงฮะ
เองมีเงินเองก็เรียนสิ เมื่อเมื่อพ่อบอกว่าเองมีเงินเองก็เรียน
ครับ
ผมก็ได้ติดต่อกับอาจารย์สมภารซึ่งซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็ให้ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย
ฮะ
ติดต่อไปทางที่ระดับมัธยม
ฮะ
เพื่อที่จะให้ผมไปเรียน โดยใช้สิทธิ์คำว่านักกีฬา
อ๋อครับแล้วต่อไปไงฮะ
ก็เรียนไปสักพักหนึ่งเราก็คิดว่าเอ๊ะ เราจะทำอะไรให้กับ โรงเรียนดีหลังจากนั้นมาผมก็เริ่มซ้อมกีฬา
ครับ
ตั้งแต่ปีสองห้า
ฮะ คือซ้อมวิ่งนี่แหละ
ซ้อมไม่อย่างเดียว
ฮะ
ประมาณหนึ่งปี
ครับ
เราแข่งกีฬาจังหวัดผมแข่งวันเดียวสามเหรียญทอง
แข่งวันเดียว
ครับ
สามเหรียญทอง
ครับ
เริ่มจากประเภทอะไรฮะ
ประเภท พันห้าร้อยเมตร
พันห้าร้อยเมตร
สามพันเมตร
สามพันเมตร
และห้าพันเมตร
ห้าพันเมตร
ครับ
กวาดเรียบสามเหรียญเลยโอ้โห
ใช่ครับ
ชีวิตเปลี่ยนเลยไหมทีเนี้ย
ก็เปลี่ยนครับ
ฮะ ยังไงต่อฮะ
ตอนนี้ก็ได้รับโอกาส ไปแข่งกีฬาไปคัดกีฬา ที่เรียกว่าเขตการศึกษา
ฮะ
ก็ติดอีก
ครับ
พอติดการศึกษาตอนนี้ก็ ติดมาเรื่อยๆเลยตอนเช่นว่าสมัยก่อนเป็นกีฬาเขตนะครับ
ฮะ ใช่ใช่
ก็แข่งกีฬาเขตปีแรก
เขตสามสุรินทร์
เขตสามสุรินทร์ครับ
อ่าครับ
ปีแรกที่ภูเก็ต
ฮะเป็นไงบ้าง
ก็ได้สองเหรียญเงิน
อ๋อฮะ แล้วเริ่มติดเยาวชนทีมชาติไหมติดนักเรียนไทยไหม
ติดนักเรียนไทยเมื่อปีสองหกครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบหกครับ
สองพันร้อย
ฮะ
ก็แข่งที่ ภูเก็ตเหมือนกัน
ฮะ ได้เหรียญไหมครับ
ผมก็ได้เหรียญทองครับ
คว้าเหรียญทอง
ครับ
ในนามทีมชาติไทยแต่ว่าเป็นนักเรียนไทย
ครับผม
นั่นถือว่าเป็นการติดทีมชาติไทยครั้งแรกเลย
ครับผม
ฮะแต่ว่าเป็นธงชาติไทยผืนเล็กนะเป็นนักเรียนไทยแต่ก็
ผืนเล็กครับสมัยสมัยก่อนเป็นผืนเล็กครับ
อ่าผืนผืนเล็กนั่นก็ภูมิใจละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเริ่มติดชาติทีมชาติไทยชุดใหญ่จริงๆเมื่อไหร่
ติดซีเกมครั้งแรกก็ปีสองแปดครับ
ฮะซีเกมครั้งที่สิบสามเลยเนี่ยฮะ
ซีเป็นซีเกมครั้งที่สิบสามครับผม
ตอนนั้นลงวิ่งระยะเท่าไหร่บ้าง
แปดร้อยกับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรครับ
เป็นระยะที่ถนัดแล้วตอนนี้
ใช่ครับ
ครับเริ่มมาเจอโค้ชแฝดแล้วโค้ชเล็กโค้ชใหญ่
เริ่มมาเจอโค้ชแฝดค่ะใช่ครับ
ฮะ ฮะ
สมัยก่อนเนี่ย จะไม่มีการเก็บตัวเหมือนปัจจุบัน
ครับ
นะครับ อยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ซ้อมจังหวัดนั้น
ฮะ
ครับจังหวัดสุรินทร์จะมีการเก็บตัว
ครับ
และโค้ชโค้ชประจำจังหวัดแล้วถามว่าเป็นเหมือนโค้ชที่ดูแลเรามาตลอดคือ
ฮะฮะ
อ่า อาจารย์สังเวียนมุนโตหรือรองสังเวียน
โอ้ อดีตนักกีฬาทีมชาติไทยเหมือนกันคนนี้ก็ก็แถมวิ่งระยะใกล้เคียงกันด้วย
ใช่ครับ ครับตอนนี้
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับปัจจุบันเป็น
เป็นเป็นรองผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย
รองผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย ใช่ครับ
โอเคยอดเยี่ยมเลยฮะถูกคนเลยนะฮะ
ถูกคน
ได้เทคนิคเลยทีนี้
ครับผม
ฮะครับแล้วยังไงต่อฮะ
หลังจากนั้นก็ติดซีเกมมาตลอดครับทั้งหมดหกซีเกมนะครับ
ครับ หกซีเกมโอ้โหกำลังคุยกันสนุกเลยนะ
ครับ นะ
หกซีเกมนี่แสดงว่าจะต้องมีเหรียญทองมาให้กับทีมชาติไทยแน่นอนเลยนะฮะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยกำลังจะบอกกับท่านผู้ชมนะครับให้รู้ว่า
มีครับ
เด็กจากต่างจังหวัดคนหนึ่งที่เป็นลูกชาวนาด้วยไม่มีทุนในการที่จะเรียนหนังสือด้วยได้รับโอกาสจากผู้อำนวยการไปฝากเรียนมัธยมขยับตัวเองขึ้นมาจนกระทั่งติดนักเรียนไทยคว้าเหรียญนักเรียนไทย
ครับ
แล้วก็มาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการแข่งขันซีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพด้วย
ครับ
เดี๋ยวกลับมาคุยกันในช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมานะครับในช่วงของ Hall of Fame มาดูว่านักวิ่งคนนี้นะครับสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองสร้างเหรียญทองสร้างชื่อเสียงให้กับทีมชาติไทยได้อย่างไรสักครู่กลับมาติดตามครับ
เล่นไปประมาณสักห้าครั้ง
ห้าซีเกมแล้ว
ห้าสี่เกมแล้ว
ยังไม่ได้เหรียญทองเลย
ไม่ได้เหรียญทองหยุดเลยครับถอยหลังกลับมาหนึ่งก้าว
กลับมามองตัวเองใหม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแปดร้อยกับ
กลับมามองตัวเองใหม่ ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย เมตรเรา
ทำไมเราไม่ได้สักที่หนึ่งสักที
Hall of Fame สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ Friendly Design สัญลักษณ์ความห่วงใยจากปตท น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงอิงออน สถาบันการพละศึกษาพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ พรีเมียร์ตะกร้อไทยเล่นสนุกเล่นได้นานทนทานมั่นใจ ทิพยประกันภัย Chateau de Art Spirit of Art การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงที่สองนะครับช่วงของ Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้คุยกันสนุกมากๆเลยนะครับกับนาวาอากาศโทเชือนศรีจุดานุ เอาละย้อนกลับมาอีกนิดหนึ่งย้อนกลับไปตอนที่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกในการแข่งขันซีเกมครั้งที่สิบสามที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
ครับ
ลงกี่รายการสองรายการ
สองรายการครับ
คือแปดร้อยกับ
แปด
หนึ่งพันห้าร้อย
แปดร้อยกับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ได้ที่สองครับทั้งสองประเภทครับ
ตอนนั้นเข้าทหารอากาศหรือยัง
อ่าตอนนั้น เข้าแล้วครับ
เริ่มเข้าทหารอากาศตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่าผม ผมเข้าอ่าเล่นให้ทหารอากาศตั้งแต่ปีสองห้า เมื่อก่อนเขาจะมีอ่ากีฬานักเรียนกีฬาจังหวัดอะไร
อ่าฮะอ่าฮะ
จะมีจะมีแมวมองไป
อ่าอ่าใครเป็นคนดึงเข้าไปฮะ
อ่าไปดู ก็ ในช่วงช่วงนั้นก็มีประสิทธิ์บุญประเสริฐนะครับ
ฮะ
แล้วก็ดึงเข้ามาแล้วก็ในส่วนตรงนี้เองเนี่ย เป็นเป็นเป็นก้าวแรกที่ที่ผมได้เข้ามานะครับ
ฮะ เริ่มติดยศให้กับกองทัพอากาศเริ่มจากจ่าอากาศตรี
ครับผม
ฮะ ทุ่มเทในการฝึกซ้อมเลยเป็นไงครับ
ก็ทุ่มเทมาตลอดครับการซ้อม
ฮะ ทีนี้ลงแข่งขันในนามทีมชาติไทยโอเคซีเกมครั้งที่สิบสาม
ครั้งที่สิบสาม
ได้สองเหรียญเงิน
สองเหรียญเงิน
ซีเกมครั้งต่อไป
ครั้งที่ ได้หนึ่งเหรียญเงิน
ครั้งที่สิบสี่
ครับก็ก็ได้เหรียญมาตลอดครับ
ฮะ ฮะ
แล้วมีช่วงหนึ่งเอ๊ะทำไม ประมาณซีเกม เล่นไปประมาณสักห้าครั้ง
ห้าซีเกมแล้ว
ห้าสี่เกมแล้ว
ยังไม่ได้เหรียญทองเลย
ไม่ได้เหรียญทองหยุดเลยครับ
เกิดอะไรขึ้น
ถอยหลังกลับมาหนึ่งก้าว
กลับมามองตัวเองใหม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแปดร้อยกับ
กลับมามองตัวเองใหม่ ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย เมตรเรา
ทำไมเราไม่ได้สักที่หนึ่งสักที
แล้ว return กลับมายังไง
return กลับมาก็มามองว่า เอ๊ะ ทำไม น้องๆก็ยังทำไม่ได้ เราก็ดูตัวเองว่าเฮ้ยเรายังเลิกไม่ได้
เออ เออ
เรากลับมาอีกทีนึง
ก็เลยตัดสินใจ comeback กลับมาเลย
กลับมา
ฮะ
ช่วงแรก ก็คิดเองทำเองซ้อมเอง วิ่งยังไงก็อ้วกลงยังไงก็อ้วกอาเจียนออกมาหมดเลย
วิ่งยังไงก็อ้วกวิ่งจนอ้วกฮะ
ฮะ ใช่ครับ
ฮะ
ก็ตั้งสมาธิตัวเองมาตลอดตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มจะเข้าระบบตัวเองหมด
เข้าที่แล้ว
เข้าที่เข้าทางแล้วครับ
ครับ
อ่าก็เริ่มเข้ามา ก็มีการคัดซีเกมครั้งต่อไป
ฮะ
ครับในปีนี้เองเนี่ยความตั้งใจผมค่อนข้างจะสูงนะครับ ด้วยเขาเรียกว่าด้วยแล้วกัน
ฮะ
ด้วยคำพูดของอ่าเลขาสมาคมกีฬาโค้ชใหญ่ก็บอกว่าเฮ้ย
ฮะ
ปีคงจะเป็นปีนี้ปีสุดท้ายนะ อะไรแค่ประกอบแค่ประกอบ
เหรอ เป็นตัวประกอบอ่า
เป็นตัวประกอบอีกปีอีกปีหนึ่งนะ
อ่า
ผมก็เลย
แทงใจดำเราครับ
อ่าแทงใจดำก็คิดว่าเฮ้ยยังไงเราก็ต้องทำได้หลังจากนั้นยังไม่ได้เข้าสมาคมกลับ
ฮะ
ไปที่สุรินทร์
ครับ
ไปซ้อมที่นั่น
ไปซ้อมที่สุรินทร์เลย
อีกสามเดือน
ฮะ
มีการช่วงมีช่วงการทดสอบสมรรถภาพ
ครับ
ที่กกท
ครับ
ต้องมาดูเองว่าตัวเองขาดอะไร
ฮะ
เราคิดว่าเรากล้ามเนื้อเรากล้ามเนื้อขาเราแข็งแรงเชื่อไหมจุดเดียวที่ผมขาดคือกล้ามเนื้อขา
อืม คุณเป็นนักกรีฑาคุณขาด กล้ามเนื้อขามันมันจะไหวเหรอ
ไม่แข็งแรงครับ
แล้วกลับไปทำไงอะฮะ
ก็ไปพัฒนากล้ามเนื้อในส่วนนั้นออกมา
อืมอืมอืม
ช่วงนั้นทุกอย่างผมพร้อมหมด นั้นผมเข้ามาเข้าโปรแกรมมาเข้าอะไรของมาเข้าแบบฝึกของ พี่เล็กเนี่ย
ลงตัวเลย
ลงตัวครับ
อู้
แล้วก็ได้รับโอกาสไปแข่งชิงแชมป์เอเชีย
ไปชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอะไรฮะ
ประเทศอินโดนีเซียครับ
ไปที่อินโดเป็นไงฮะ
ในปีสามแปดเนี่ยผมก็ตามของตามกาตาร์นะครับ
ฮะ
วิ่งตามกาตาร์ไป
ฮะนักวิ่งกาตาร์ฮะ
วิ่งนักวิ่งกาตาร์นี่เขาได้ที่สามโอลิมปิกครับ
ว้าว
ฮะ
วิ่งตามที่สามโอลิมปิกอยู่นะนะครับแล้วไงฮะ
ใช่ครับ พอวิ่งตามไปปั๊บตอนพอเข้าเส้นจังหวะเข้าเส้นเนี่ยเขาวิ่งสามนาทีสี่สิบสอง
ฮะ
ผมก็วิ่งสามนาทีสี่สิบหกจุ หนึ่งหก
ว้าว
เกือบจะ qualify โอลิมปิกครับ
ฮะฮะเกือบได้ไปโอลิมปิก
ครับ
ฮะ
qualify โอลิมปิกก็
ขาดไปนิดเดียว
สามนาทีสี่สิบหกจุดหนึ่งห้าครับ
<laughs> ขาดไปนิดเดียวจริงๆ
ครับหลังจากนั้น เรากลับมาที่เชียงใหม่
กลับมาที่เชียงใหม่เลยมามาพร้อมกับความมั่นใจละอ่าโอเค
ครับ มั่นใจทุกอย่างครับ ครับลงแข่งขันแปดร้อยเมตร
แปดร้อยเมตรรายการแรกก่อนเลย
รายการแรกก่อนเลยครับ
ครับเสียงปืนปัง
ก็ ออกนำเลยครับก็เข้าเส้น
นำม้วนเดียวจบเลย
นำเดียวจบ
โอ้โหต่อจากนั้นไป หนึ่งพันห้าร้อย เมตร
พันห้าร้อยเมตรเหมือนกันครับ
ฮะ
ก็ออกไป
เสียงปืนปัง
เกาะกลุ่มไปก่อนสักระยะหนึ่งนะครับก็หลังจากนั้นเราก็
อ่าฮะฮะฮะ speed ขึ้นมา
speed ขึ้นไป
ครับเราเข้าเส้นชัย
นะครับ เส้นชัย
ฉลุยเลยสองเหรียญทองภูมิใจไหมฮะ
ใช่โอ้ภูมิใจมากครับ
ฮะ หลังจากนั้น มีอีกกี่ซีเกม
มีอีกหนึ่งซีเกมกับ
คือ
อีกหนึ่งซีเกมที่สิงคโปร์
ฮะ
ก็ได้หนึ่งเหรียญเงิน
ฮะ
นะครับ แล้วหลังจากนั้นตอนแรกจะเลิก
ครับ
ดุษฎีรับปินการบอกอย่าเพิ่งเลิกมีเอเชียนเกมที่บ้านเรา พอลงไป ผมวิ่งก็เข้าที่ห้านะครับของเอเชียนเกม
ฮะฮะ ครับครับโอ้โหกำลังคุยกันสนุกเลยนะฮะต้องพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับในช่วงของ
ครับ
To Beyond มาดูว่าชีวิตในปัจจุบันกับตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นอย่างไรบ้างรวมทั้ง ไปเป็นผู้ฝึกสอนให้กับทีมชาติไทยด้วยสักครู่กลับมาติดตามครับ
การเป็นนักกีฬาเนี่ย สิ่งแรกที่ที่ต้องทำคือความรับผิดชอบแล้วก็เวลาลงสนามทุกครั้ง
ครับ ฮะ
จะไม่มีการแบบผ่อนแรงหรืออะไรหรือว่า เราเราตาม step ของเราคือ
ไม่มียอมให้ใครว่างั้นเถอะ
ไม่มียอมให้ใคร
ฮะ
ฮะ
To Beyond สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ Friendly Design สัญลักษณ์ความห่วงใยจากปตท น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงอิงออน สถาบันการพละศึกษาพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ พรีเมียร์ตะกร้อไทยเล่นสนุกเล่นได้นานทนทานมั่นใจ ทิพยประกันภัย โอ เอส แซด Football Academy Back to the Basic Silver Sport by Eureka กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของ Sport Talk The Hero นะครับในช่วงของ To Beyond เมื่อสักครู่นี้คุยกันสนุกแล้วก็ได้ความรู้มากมายเลยนะฮะกับนาวาอากาศโทเชือนศรีจุดานุสุดยอดนักกรีฑาระยะ แปดร้อย เมตรกับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรแชมป์ซีเกมสองเหรียญทองด้วย
ครับ
หลังจากจบซีเกมที่เชียงใหม่แล้วมีอีกหนึ่งซีเกมที่สิงคโปร์
ครับ
ก็ไปได้เหรียญเงิน
ครับผม
หลังจากนั้นก็ตัดสินใจเลิกเล่นเลย
ยังครับยังมีเอเชียนเกมที่บ้านเราครับ
อ๋อเอเชียนเกม
ครับ
แล้วก็ไปเข้าอันดับที่ห้าเอเชียนเกมใช่ไหมฮะ
เข้าอันดับที่ห้าที่เอเชียนเกม
ไปแพ้จีนไปแพ้อินเดีย
ใช่ครับ
นะครับหลังจากนั้นตัดสินใจเลิกเล่นไหม
ตัดสินใจเลิกแล้วก็เข้าที่ทำงาน
ฮะ ตอนนั้นดูแลเรื่องเกี่ยวกับอะไรฮะ
ตอนนั้นดูแลเรื่องตอนนั้นอยู่ดูแลเกี่ยวกับด้านสวัสดิการของกรมช่างโยธาทหารอากาศ
ฮะ
นะ
ฮะมีโอกาสได้เป็นผู้ฝึกสอนให้กับทีมชาติด้วย
ครับผมครับ
เห็นบอกว่าลูกศิษย์นี่ก็เป็นนักวิ่งชื่อดังหลายคน
ครับผม
อย่างเช่นบุญถึงศรีสัง
ใช่ครับ
ฮะ
ก็ได้รับได้รับเกียรติจากสมาคมกีฬาให้ไปเป็นผู้สอน ทีมชาติเมื่อปี สี่หก
ฮะ
นะครับ
ฮะ
แต่ปีแรกเนี่ย เราก็ได้ประสบความสำเร็จในในในซีเกมนะครับครั้งแรกที่ที่เวียดนามนะครับซึ่ง
ฮะฮะ
ถ้าถ้าเทียบระยะเวลาที่ประเภท ห้าพัน เมตรที่เราได้เหรียญทองประมาณ สี่สิบสี่ ปี
สี่สิบสี่ปีเหรียญทองแห่งการรอคอยเลยนะฮะ
รวมแล้วสี่สิบสี่ ใช่ครับใช่ครับหลังจากนั้นก็ซีเกมที่
ครับ
ฟิลิปปินส์
ครับ
ครับ ก็ได้เป็นโค้ชต่อถึงฟิลิปปินส์ก็ได้อีกสามเหรียญทอง
ครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในฐานะที่เป็นนักกีฬาก็ประสบความสำเร็จด้วยพอมาเป็นผู้ฝึกสอนก็ยังประสบความสำเร็จอีก
ครับผม
แต่ที่เหนือสิ่งอื่นใด เป็นคุณพ่อ ลูกชายสองคน
ครับ
ก็ ลูกชายทั้งสองคนเห็นบอกว่าเล่นกรีฑา
เล่นกีตาร์ด้วยครับ
ระยะคุณพ่อเลย
ระยะแปดร้อยเหมือนกันครับแปดร้อยพันห้าเหมือนกันครับ
น่า เออเห็นบอกว่าทั้งสองคนนี่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันระดับ ระดับเยาวชนระดับนักเรียนระดับอะไรเนี่ยจนกระทั่งมีสื่อมวลชนเขาไปสัมภาษณ์เขาบอกเฮ้ย
เยาวชนครับ ครับผม ครับผม
นามสกุลศรีจุดานุ เป็นใครเหรอแล้วลูกชายให้สัมภาษณ์ว่าไงฮะ
เป็นพ่อครับ
เชือนศรีจุดานุพ่อผม
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ทุกคนทึ่งเลยฮะบอกว่าโอ้โหนี่แบบ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลย
ครับ
คาดหวังไหมครับว่าเขาจะเดินตามรอยเราแล้วก็ติดทีมชาติไทย
คือตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังมากแต่แต่อย่างน้อยอันดับแรกคือเขาอยากให้เขามีมีความรู้
อืมอืม สุขภาพที่แข็งแรงด้วย
สุขภาพที่แข็งแรงก็มีความรู้ในการ
ครับ
ในการใช้ชีวิตในอนาคตต่อไป
อืมอืมอืม
จะไม่ไม่อยากให้เหมือนเราสมัยตอนเด็ก
ทีนี้ผมถามอย่างนี้ฮะผมถามว่า สิ่งหนึ่งที่มันเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างชีวิตการเป็นนักกีฬากับชีวิตการเป็นผู้ฝึกสอน มันแตกต่างมันเหมือนกันมันยากง่ายขนาดไหน
การเป็นนักกีฬาเนี่ย สิ่งแรกที่ที่ต้องทำคือความรับผิดชอบ
ครับ ครับ
รับผิดชอบในหน้าที่ตัวเองว่าตัวเองเป็นมีนักกีฬาเป็นนักกีฬานะ
อืม
ต้องรับผิดชอบในการฝึกซ้อมนะ
ซ้อมไป
ซ้อมไปซ้อมซ้อมตามตามนี้ไป
ครับ ครับ
ซ้อมตามโปรแกรมของโค้ชที่โค้ชให้มา
ครับ
อืมแล้วก็เวลาลงสนามทุกครั้ง
ฮะ
จะไม่มีการแบบผ่อนแรงหรืออะไรหรือว่า เราเราตาม step ของเราคือ
ไม่มียอมให้ใครว่างั้นเถอะ
ไม่มียอมให้ใคร
ฮะ
ฮะผมครับ
สุดท้ายนี้อยากจะให้เชือนขอบคุณแฟนกีฬาชาวไทยที่ยังจำชื่อของเชือนศรีจุดานุได้ มีอะไรจะขอบคุณคนไทยทั้งประเทศครับ
ครับ ช่วงแรกก็ขอขอบคุณกองทัพอากาศนะครับ
ครับ
ที่ ได้ให้ผมมีวันนี้นะครับ
ฮะ
โดยเฉพาะ รองรองผู้บัญชาการทหารอากาศที่ ได้ได้ให้ผม ไปอยู่รับใช้ท่านเมื่อ ตอนท่านเป็นรองผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ
ครับ
นั่นก็คือพลอากาศเอกวันธนมณีนัยครับ
ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณ พี่น้องชาวไทยนะครับ คิดว่าคงจะจำชื่อเชือนศรีจุดานุนี้ได้นะครับ
ท้ายที่สุดนี้ทางรายการมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานำไปสกรีนด้านหลังว่า Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่านาวาอากาศโทเชือนศรีจุดานุเป็นฮีโร่ของรายการเรา แล้วก็คงจะเป็นฮีโร่ของแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศด้วย
ครับ
อันนี้เป็นสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับสวยจริงอิงออนเป็นสบู่สมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นำกลับไปให้ภรรยานะครับแล้วก็ลูกๆนะฮะดูแลหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการเรียนการฝึกซ้อมมานะครับ เชือนเป็นคนไทยนะฮะ กีฬาตะกร้อเป็นกีฬาไทยและคุณเป็นนักพละศึกษาด้วยเห็นบอกว่าเตะตะกร้อเก่งพอสมควรเลยทางตะกร้อพรีเมียร์ตะกร้อไทย เล่นสนุกเล่นได้นานทนทานมั่นใจนะครับมอบให้ห้าแบบห้าลูกมีทั้งแบบของเด็กเยาวชนมีของผู้หญิงมีใช้ในการแข่งขันเอาเก็บไปฝึกซ้อมแล้วก็เตะกับลูกๆที่บ้านนะครับ
ครับ
ส่วนรูปนี้เป็นรูปที่ตอนที่เชือนเป็นโค้ชละนะครับเอเชียนเกมที่กาตาร์
ใช่ครับ
นะครับชาโตเดออาร์ตนำไปใส่กรอบนะครับเก็บไปประดับไว้ที่ที่บ้านนะครับแล้วก็ทางรายการจะเป็นกำลังใจให้แล้วก็จะติดตามต่อไปว่าเชือนศรีจุดานุจะได้นาวาอากาศเอกเมื่อไหร่ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนาวาอากาศโทเชือนศรีจุดานุอดีตสุดยอดนักกรีฑาทีมชาติไทยแชมป์วิ่ง แปดร้อย เมตรและ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรซีเกมหลายสมัยซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะเป็นกำลังใจและคอยติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ต้องยอมรับนะครับว่านักกีฬาคนนี้มีวินัยแล้วก็มีความตั้งอกตั้งใจในการฝึกซ้อมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเด็กนักกีฬาที่มาจากครอบครัวยากจนด้วยนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อีซูซุ ปตท น้ำมันพืชตราองุ่น สบู่สมุนไพรอิงอ่อน สถาบันการพละศึกษา พรีเมียร์ตะกร้อไทย ทิพยประกันภัย การกีฬาแห่งประเทศไทย ตรีนิธิคาส ชาโตเดอะอาร์ต ซิลเวอร์ Sports บายยูเรกา โอ เอ แซด Football Academy และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับท่านที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และชมได้ในแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะครับสัปดาห์หน้าเรายังมีอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยอีกหลายต่อหลายคนที่จะมาพูดคุยและก็สร้างแรงบันดาลใจในรายการนะครับวันนี้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
กลับมาเล่นที่โคราชบ้านเรา กลับไม่ได้แชมป์
เกิดอะไรขึ้น
ผู้เล่นเราเริ่ม เริ่มไม่ไม่ไม่มีกระหายแล้วฮะพอได้แชมป์มาเริ่ม
คือพอได้แชมป์ปีสี่แปดแล้วก็เอ้ยทำได้แล้วนี่ใช่ไหม
เริ่มไม่กระหายเริ่ม อ่าคิดว่ามันง่ายมาเล่นในบ้าน
อืมอืม ละส่ำเลยไหมทีมทีนี้ละส่ำเลย
ครับ ก็คงกระสับนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยผมขึ้นมาเป็นหัวหน้าฝึกสอนผมก็เปลี่ยนหมดเลยผู้เล่น
ฮะ อ่า